สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาสอนทำสไลม์นะคะ ก็เดี๋ยวจะไปดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ วัตถุดิบนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นกาว ที โอ เอ ค่ะ เอ้ย กาวลาเท็กซ์นะ หรือว่าใครจะใช้เป็น นี่กาวน้ำใสก็ได้ แต่ว่าใครอยากใช้ใช้ เอ้ย ใครอยากจะใช้สองอันก็ได้ค่ะแล้วแต่เลย น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ เราใช้ดาวนี่ค่ะ baby oil ค่ะ ถ้าติดมือก็ใช้ ถ้าไม่ติดมือก็ไม่ต้องใช้ค่ะ น้ำเปล่าค่ะ เป็นสไลม์สูตรเจลลี่ที่เราเคยสอนไปนะคะ โอเค แล้วก็เป็นสีนะคะ ไปก็เป็นน้ำลายเอเลี่ยนค่ะ เราใช้เป็นแบบไหนก็ได้นะ เราใช้เป็นขวดนมค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสบู่เหลวค่ะ แล้วก็แชมพู แล้วก็มีถ้วยผสมค่ะ มีช้อนผสมค่ะ จากนั้นก็ใส่กาวน้ำใสลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ต่อไปนะคะก็ใส่สบู่และแชมพูลงไปค่ะ ต่อไปนะคะก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเสร็จนะคะ แล้วก็คนค่ะ แล้วต่อไปนะคะ ก็ใส่น้ำแล้วก็คนค่ะ ก็ใส่น้ำแล้วก็คนเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่สีค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่น้ำลายเอเลี่ยนลงไปค่ะ แล้วก็คนนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ใส่สไลม์นะคะ สูตรเจลลี่ลงไปนะคะ จนกว่ามันจะเป็นก้อนค่ะ นี่นะคะสไลม์ของเราก็เป็นก้อนแล้วนะ แล้วเราก็ใส่ baby oil เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ นี่นะคะเราจะตั้งชื่อสูตรว่าสูตรลาวานะคะ มันมีชื่อซ้ำกันสองลาวานะ นั่นคือลาวาหนึ่งนะคะ นี่คือลาวาที่สองค่ะ ลาวานี้จะดีมากค่ะ โอเคลาวาที่สองนะ ถ้าติดมือก็ใส่ oil นะคะ โอเค เล่นสนุกด้วยค่ะ ยืดด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดูนะ ยืด ยืดได้เยอะกว่านี้อีกค่ะ แล้วก็แผ่ได้บางด้วย แต่ว่ายังนวดไม่เสร็จนะคะ มันติดมือค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย